ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับคุณแพรวพราวนะคะที่เดินทางไปสู่การตัดไหมนะคะหลังจากแก้ปรับโครงสร้างนะกับคุณหมอนาถยาไปประมาณ10วันแล้วสวยมากคุณผู้ชมซูมให้ดูทรงจมูกคือรับกับใบหน้าความ
สวัสดีค่ะ แชร์นะคะ
slope รับกับหน้าผากปลายจมูกรับกับคางนะคุณผู้ชมค่ะสวยมากจริงสำหรับเคสนี้แล้วก็สวัสดีนะคะคุณแพรวพราวค่ะนะคะแล้วก็
สวัสดีค่ะกำลังกดแชร์
สวัสดีคุณหมอนาถยาค่ะอันนี้นะคะนั่งคู่กันเลยคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
โอ้โห มาค่ะ นี่เลย
วันนี้จะพามาพูดถึงนะปัญหาของคุณแพรวพราวก่อนเดี๋ยวให้คุณแพรวพราวเล่าให้เราฟังก่อนดีกว่าค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะรู้สึกว่าจมูกตัวเองมีปัญหายังไง
ทรงไม่สวยค่ะคือรู้สึกว่าปีกใหญ่ปีกใหญ่แล้วก็ปลายจะแหงน
อ่า อื
รู้สึกว่ามันไม่รับกับหน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่สวยอะค่ะ
ม อ่า ค่ะปลายแหงนนี่คือ feel จมูกหมูถูกต้องไหมคะเห็นรูจมูกชัดเจนอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมแต่ตอนนี้คือจมูกสวยมาก pan ให้ดูอีกรอบนะคะก่อนจะไปฟังคุณหมอณัฐยาเนี่ยอธิบายนะว่าความยากของเคสนี้เป็นยังไงคะคุณหมอขา
เดี๋ยวโชว์รูปเดิมเนาะ
ได้เลยค่ะ
รูปเดิมนะคะก็คือปัญหาของจมูกนะคะคือเขาเป็นคนสวยนั่นแหละที่หมอก็ยัง
ค่ะ